พร้อมจะมาเล่นทุกกีฬาที่ LSM เฮงหรือยังล่ะ เมาคลีเล่นเกมเมาคลีเล่นเกมต่อยมวยไทยเล่นกีฬามีเท่าไรใส่ไปให้หมดมีเท่าไรใส่ไปให้หมด TLSM เฮง TLSM เฮงเมา
ไกลครับในยกที่2ครับ คู่เอกคู่สุดท้ายของราชดำเนินสเตเดียมไลท์ในคืนนี้ครับ แล้วดูการต่อยหมัดของก้องไกลครับต่อยซ้ายแล้วตั้งไว้เลยครับบล็อกไว้เลยครับแล้วตีนซ้ายมาเลยครับ
ขณะที่เสกสรรอขวัญเมืองนั้นไล่เดินเข้าหาน้องนะครับ ดูสภาพร่างกายครับคนอายุ31โอ้โหโดนเจาะพับนอกพับในครับข่าวครับมาแล้วครับหมัดของเสกสรร ซ้ายของก้องไกลแอนนี่มวยไทยนั้นหยุดไม่ได้ครับ เตะแล้ววนไปเตะแล้ววนไปครับไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับ ถ้าไปยืนบวกไปยืนแลกนั้นเสกสรรชอบอยู่แล้วครับ มาแล้วครับกับปั้นเสกสรร จิ้มท้องจิ้มหน้าครับ
นั่นนะครับเสกสรร ก็ต้องบอกว่ายอมเจ็บอยู่แล้วนะครับ ที่ผ่านมาเจ็บจนชาแล้วครับแล้วดูนะครับก้องไกลเตะขาครับทรงนี้ เหมือนครับ ตอนที่เสกสรรต่อยรุ่งกิจเลยครับคุณเจ้าชาย
ครับ ดูดีๆครับนะครับ โอ้โหไม่ถึงตัวครับเสกสรร ฮุกขวาวางซ้ายวนไปครับโอ้ยเสกสรรครับ แม่ยางจะแตกหรือเปล่าครับโอ้ เอาครับง้างมาเลยครับง้างมาจากพรหมคีรีแล้ว โอ้โหเสกสรรยังเยี่ยมได้ครับแยกเขี้ยวโอ้โหเตะเขี่ยขาหน้าครับ แม่ชักยุ่งแล้วครับ พับนอกพับในเล่นงานรุ่นพี่เลยครับโอ้ยเสกสรร ล้มกิ้งล้มหงายครับไหวหรือเปล่าครับ
เอาละครับลุกขึ้นมาเดินต่อนะครับ เสกสรรไม่เคยทิ้งตัวให้ใครง่ายๆนะครับ นี่คือสไตล์ของเสกสรรแล้วครับ โอ้โหเอาละครับก็ไกลดูนะครับเตะพับในแล้วก็แค่ขวามา เอาละครับเสกสรร
ฉายานี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
โอ้โห
อ้าวครับยอมเจ็บอยู่แล้วครับเสกสรร เป็นมวยไม่เอาเปรียบใครแล้วครับดูครับดูการต่อยครับโอ้โห คู่นรกแตกอย่างที่เรียนไว้อ้าวดูครับ แลกกันเลยครับพี่กับน้อง บนเวทีว่ากันไปครับลงข้างล่างว่ากันอีกทีหนึ่ง งัดศอกใส่กันครับ หน้าช่างภาพผู้บรรยายมาคนละทีสิ่งที่เราต้องการมาแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
โอ้โห ร้อนชาเลยครับ อุณหภูมิร้อนชาเลยครับเวลานี้ครับราชดำเนินสเตเดียมไลน์หน้าจอไม่ต้องถามถึงเลยนะครับคุณเจ้าชายเอาละครับเสกสรรมาขวาใส่เข้าไป ฮุกซ้ายครับ
โอ้โห
ศอกขวามาแลกคนละที่
แม่ขานั้นไม่ต้องพูดถึงแล้วครับเสกสรร ไหม้ไปหมดแล้วนะครับ โอ้โหหัวใจเด็กคนนี้ครับดูครับอย่างที่ผมเรียนไว้ครับหนังตัวอย่างที่ดีครับสุภาพบุรุษบนสังเวียนและด้านล่างครับเสกสรร ดูเขาต่อยครับ
โอ้โหแล้วก้องไกลก็ไม่หนีด้วยครับ
โอ้แตกด้วยครับก้องไกลแตกแล้วคุณประสิทธิ์เสียงจงกลับมาเดี๋ยวนี้ครับเสียงเริ่มหายแล้วครับผู้บรรยาย
เอาละครับตามต่อนะครับครึ่งทางยก3ครับ เสกสรรต่อ2 ปอนด์ก้องไกลครับ เนี่ยครับไม่ว่าโอ้ยเข่าซ้ายครับเอาละครับเสกสรรหมัดขวาครับ โอ้โห ต้องบอกว่าถูกคู่เลยครับ ถึงแม้ว่าชื่อเสียงบารมีของก้องไกลครับ จะมาทีหลังครับแต่ว่าเนี่ยครับสู้ยิบตาเลยครับลอยตัวขึ้นไปบนเวทีแล้วสู้ยิบตาครับ
นี่ครับเมื่ออยู่บนเวทีชีวิตคือการต่อสู้ครับผมย้ำอยู่เสมอครับ ถ้าบรรยายอารมณ์แบบกวนๆหน้าไม่เหมือนพ่อก็อย่าไปกลัวครับ ดูเขาต่อยดูเขาใส่กันครับ ทำไมเขามีชื่อเสียงทำไมเขาคงเส้นคงวากับสังเวียนนี้ครับ ดูเสกสรรต่อยครับโอ้โห แพ้ชนะไม่รู้ครับดูครับดูใส่กันครับ โอ้โหแม่จะดึงศอกโอ้ยจะดึงศอกกลับครับเสกสรร ประเภทตุ๊กตาล้มลุกครับเด้งไปเด้งมาวิ่งเข้าใส่เหมือนเดิมครับ
เนี่ยครับนี่คือเสกสรรก้องไกลเอาละครับมีตำหนิแตกแล้วนะครับในยกที่ผ่านมาแต่ว่าดูนะครับ วันนี้น้องไม่กลัวพี่ครับและสิ่งที่เห็นก็คือว่าเข้มข้นถึงใจแล้วครับ ถึงพริกถึงขิงถึงข่าถึงตะไคร้ครับ ดุเดือดเร้าใจครับยกที่ผ่านมาแฟนมวยปรบมือให้ทั้งสนามเลยครับคุณชัย
พี่ก็ใส่เต็มที่ครับน้องก็ใส่เต็มสูบครับเอาแล้วครับดูครับ ยืนแลกกันนี่ไม่ให้เขาโกรธกันครับเป็นกีฬามวยไทยครับ ดูครับโอ้โหพระเดชพระคุณเจ้าเอ้ย หลวงพ่อหลวงพี่ที่อยู่ไหนวะแน่ๆโดนแล้วไม่แตกมาเลยครับมาเลยครับเจอคู่นี้เข้าไป
ไม่มีใครหนีใครแล้วครับเสกสรรนั้นเดินอยู่แล้วครับแต่ว่าก้องไกลครับเอาแล้วครับเนี่ยครับ แข้งซ้ายครับเอาแล้วครับเสกสรร ศอกซ้ายใส่เข้าไปโอ้โหหยุดไม่ได้เลยคุณชัย
ใครหยุดคนนั้นแพ้ครับพูดง่ายๆครับ ใครหยุดคนนั้นแพ้ครับ โอ้โหแฟนๆมีความสุขครับ ขอบคุณน้องรักทั้งสองคนเลยครับ ทั้งเสกสรรและก้องไกลครับ โอ้หัวใจไม่ยอมแพ้หัวใจหน้ากราบทั้งคู่ครับ
โอ
หัว้ใจหน้ากราบทั้งคู่ครับคุณประสิทธิ์ครับ
เนี่ยครับหัวใจนี่แทบหยุดเต้นไปแล้วนะครับนาทีนี้ครับ หัวใจของคนดูนี่แทบหยุดเต้นเลยครับเอาละครับตามต่อครับลุกขึ้นมาเสกสรรใส่เข้าไป ก้องไกลบิบ บิบโอ้โหหาเหลี่ยมตีจนได้นะครับเสกสรร
ไม่รู้จะเอาคำไหนมาบรรยายครับโอ้โห ดูครับงัดออกมาไม่เกินก้าวเดียวครับเสกสรรวิ่งเข้าไปอีกแล้ว โดนเท่าไหร่ก็โดนไปครับ โดนเท่าไหร่ก็โดนไปครับอยู่ที่ก้องไกลครับอยู่ที่ก้องไกลครับโดนแล้วอย่าออกอาการครับ โดนแล้วอย่าออกอาการครับ
เอาละครับ
เสกสรรเดินเร็วขึ้น
มาแล้วโอ้โห ยิ่งมากยกยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เอาหัว
ครองหัวใจคนทั้งโลกคนทั้งประเทศครับคุณประสิทธิ์ เชื่อเหลือเกินว่าการถ่ายทอดสดครั้งนี้หลายๆคนที่ดูอยู่ในต่างประเทศคงจะคิดถึงมวยไทยคิดถึงเมืองไทยคิดถึงบ้านเกิดของพวกเราเลยครับ
นั่นแหละครับมาเมืองไทยดูมวยไทยกินอาหารไทยนะครับ แล้วก็เข้าวัดไทยครับไปไหว้พระนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวก็มีเยอะแยะมากมายตามต่อนะครับ ผมเชื่อว่าไม่ว่าผลการชกจะออกมาอย่างไรนะครับ เกมการแข่งขันของทั้งคู่ครับได้ใจของแฟนราชดำเนินสเตเดียมไลฟ์ไปอีกครั้งหนึ่งครับ ก้องไกลได้โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเลยครับวันนี้ขึ้นวัดชั้นเสกสรรนะครับก่อนหน้านี้เขาทำสำเร็จมาแล้วด้วยการคว้าแชมป์มวยรอบอีซูซูนะครับ
ดูเสกสรรครับแผนยกนี้ครับ โอ้โหเหลือเชื่อออกไปรวบในเลยนะครับ อย่างที่ผมเรียนครับยิ่งชกยิ่งพัฒนานะครับทางด้านเสกสรร31แล้วก็จริง สมัยก่อนนี่หัวไปก่อนอย่างเดียวครับ ไล่ทุบคู่ต่อสู้อย่างเดียวแต่ว่า31นี่เขาเริ่มปรับเกมสไตล์ครับดูครับ
เอาละครับดูว่าทางด้านก้องไกลจะกลับมาสู่เกมของตัวเองได้หรือไม่นะครับ โอ้โห ในนัดชิงชนะเลิศมวยรอบอีซูซูเขาทำสำเร็จมาแล้วนะครับ
นี่ครับคุณประสิทธิ์ดูนะครับ เสกสรรรู้ว่ายกนี้ก้องไกลต้องเตะซ้ายนะครับแต่ว่าออกไปนี่รวบเอวเลยครับ โอ้โหนี่คือมันสมองครับ ใครบอกว่าเสกสรรมีแต่พละกำลังครับดูสิครับโอ้โหต่อยน้ำกระจายครับ จิ้มหมัดอีกแล้วเอาดูมาอีกแบบนึงแล้วนะครับ เปลี่ยนทรงอีกแล้วครับโอ้โห
เนี่ยครับไม่ต้องถามว่าทำไมเสกสรรก็ถึงครองใจแฟนมวยได้อย่างยาวนานครับ นี่คือคำตอบนะครับคำตอบอยู่บนเวทีครับแล้วต่อยกับใครก็สนุกดุเดือดทุกครั้งเลยครับ เอาละครับ มาก้องไกลเดินบ้างแล้วแข้งขวาหมัดซ้ายมาก้องไกลนั้นถนัดซ้ายอยู่แล้วนะครับซ้ายธรรมชาติอยู่แล้วครับ
สองยกแรกนี่โดนเตะกลิ้งไปกลิ้งมาขาทำท่าจะกระเพกกระเพกยางจะแตกนะครับ แต่ดูครับตอนนี้ลืมไปแล้วครับ ยังเป็นฝ่ายเปเกมเดินครับ นี่ครับมัดเอวไว้เลยครับครับยืนใกล้ โดนบวกหมัดครับโอ้โห โดนสวนทีเดียวครับเสกสรรหลับเลยครับ หลับยกสี่ครับเหลือเชื่ออีกแล้วครับ โอ้โห นี่คือก้องไกลครับ นี่คือก้องไกลเอ็ดดี้มวยไทยครับโดนทีเดียวครับเสกสรร หลับยาวเลยครับ โอ้เจ้าตัวยังงงอยู่นะครับ เหลือเชื่อจริงๆครับหมัดหรือศอกครับน่าจะเป็นหมัดครับ เดี๋ยวดูภาพช้าครับแฟนๆดูพร้อมๆกันครับตะลึงกันทั้งเวทีครับ โอ้โห อ้าวดูภาพช้าครับ เจออะไรเข้าไปครับเจอหมัดครับโอ้โหขวาครับ เปรี้ยงเดียวครับสวนโครมเดียวครับ เหลือเชื่อครับดูหมัดนะครับนั่นแหละครับ ขวาบวกเข้าไปครับ ใครจะไปคิดครับโอ้โหดูท่าจบเสกสรรครับ ถ้าแย่อยู่แล้วครับบวกหมัดนี้หมัดเดียวครับโอ้โหเหลือเชื่อครับ พับทั้งขาพับทั้งแขนครับเสกสรรออกขวัญเมือง
โอ้โหเนี่ยครับขึ้นเชือกเลยครับก้องไกลเอนนี่มวยไทยครับเขาทำได้นะครับ